เรามาดูกันว่าชาวราศีพฤษภของเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด เนี้ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมว่าดวงจะเฮงจะปังจะติดขัดอะไรไหมหรืออะไรยังไงเรามาตั้งจิตไปพร้อมๆกันครับผม ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่องส่องทะลุฟ้านะครับช่อง YouTube แล้วก็ Dr Thames Tarot card นะครับได้ทุกช่องทางเลยนะครับ อ่ะตั้งจิตไปพร้อมกันนะ อ่ะ ชาวราศีพฤษภช่วงเดือนนี้เหมือนต้องมีเกณฑ์การเดินทางเตรียมตัวเลยเก็บกระเป๋าเดินทางเลยครับ เกณฑ์การเดินทางอย่างแน่นอนนะครับต่างจังหวัดต่างประเทศหรือเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ก็เกิดขึ้นได้นะแล้วก็ที่สำคัญคือเหมือนต้องแบกภาระรับผิดชอบอะไรหลายๆเรื่องเช่นกันนะแบกงานแบกทุกสิ่งอาจจะคิดไม่ตกกังวลใจนะครับแล้วก็ช่วงนี้คิดเรื่องของการเงินใจอยากหาเงินเยอะๆนะ ให้ระวังการมีปากเสียงกันทะเลาะวิวาทเกี่ยวกับเรื่องของคนรักมันเกิดขึ้นนะครับ เหมือนต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่าง นะ แล้วก็ปัญหาต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือหรือคุณได้สิทธิพิเศษอะไรบางอย่างในการเลือกตำแหน่งหรือเลือก location ก็เกิดขึ้นได้ ปัญหาต่างๆตัดสินใจให้เด็ดขาดทุกอย่างจะนำพาซึ่งความสำเร็จ ใจนี้อยากหาเงินเยอะๆคิดเรื่องของของการเงินเหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องแต่ก็ต้องทำต่อนะไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำ อุปสรรคปัญหาก็แอบเยอะเหมือนกันนะใช้คำนี้เลยโอ้ชาวราศีพฤษภเหนื่อยเหลือเกินนะ ต่างจากราศีอื่นๆเลยโอ้โหมาเป็นชุดเลย ชาวราศีพฤษภสมควรแล้วครับกับการที่คุณถามมาเป็นชุดเพราะไพ่ภาพรวมคุณเหนื่อยมาก เป็นดูมาสี่ห้าราราศีราศีพฤษภตอนนี้คุณมีปัญหาหลายเรื่องมากเรามาดูกันว่าปัญหาต่างๆจะรับการแก้ไขยังไงบ้างปกติผมให้สามคำถามแต่คุณจัดเต็มมาห้าผมก็ให้ห้าเลยอ่ะเรามาดูกัน เร่งแอร์หน่อยได้ไหมครับให้เย็นๆหน่อย โอเค อ่ะ ตั้งจิตนะ เทปนี้ก็จะเป็นของชาวราศีพฤษภนะครับเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เอาเรื่องของการเงินก่อนนะ คุณเหนื่อยใจทุกข์ใจ บางครั้งอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนเป็น the แบกจริงๆด้วยเรื่องการเงิน เหมือนเป็น the แบกและที่สำคัญคือเก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีเงินมาต้องจ่ายออกหรือต้องมีคนมายืมเงินหรือต้องให้ใครก็เกิดขึ้นได้ ใช้คำนี้เลยแล้วไพ่ใบนี้บอกว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่นแต่บางครั้งก็รักความสันโดษโลกส่วนตัวสูง ใช้คำนี้นะแต่เรื่องของของการเงินคุณจะทำอะไรก็จะสำเร็จอยู่ยังจะหาเงินได้ยังทำยอดยอดได้อยู่มีการติดต่อประสานงานหรือดีลงานอะไรบางอย่าง แล้วไพ่ The Sun มา The Sun ความหมายคือการงานการเงินอะไรที่ติดขัดทุกอย่างมันจะราบรื่นการเงินยังไปต่อได้ใช้คำนี้แต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เพราะว่าเหมือนมีเหตุต้องจ่ายหรือต้องให้ใคร ใช้คำนี้ อ่ะ อ่ะมีการจะถูกหวยไหมเรื่องโชคลาภ อ่ะดูซิถ้า Ace of Pentacles ขึ้นผมก็จะบอกว่ามีนะ มีก็มีก็ไม่คุ้ม เพราะว่าอะไรต่อให้คุณมีโชคลาภคุณซื้อไปคุณก็ไม่ได้คุ้มเสีย เนี่ย การหมุนเงินขาดสภาพคล่อง ปวดหัวหนักใจเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ถามว่าเรื่องโชคลาภพอยากมาก มีโอกาสจะถูกก็ถูกนะแต่ไม่คุ้มใช้คำนี้เลยคุณซื้ออาจจะถูกแต่ถูกแล้วเอ๊ะมาคิดค่าใช้จ่ายก็ไม่คุ้ม เบาๆก่อนละกันเผาๆไปก่อนนะครับนะ ต่อไปเรื่องของการงานจะเป็นยังไงบ้างอ่ะดูซิติดขัดอะไรไหม การงานไม่ต้องกังวลใจ บางท่านนะต้องโยกย้ายตำแหน่งโยกย้ายออฟฟิศโยกย้ายโต๊ะ การโยกย้ายที่ทำงาน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรบางอย่างคุณเป็นคนมีความสามารถจำเอาไว้นะต่อให้คุณได้รับมอบหมายงานอะไรที่คุณไม่ถนัดไม่เคยทำคุณจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีและเป็นที่ยอมรับทำไปเลยและจะนำพาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและความสำเร็จได้รับความยุติธรรมแน่ The Justice คุณทำงานหนักคุณก็ได้ผลตอบแทนที่ดีการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ Wheel of Fortune ได้ตามยอดที่ต้องการ ใช้คำนี้เลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะ เรื่องงานไปรอดแน่นอน ทำสำเร็จแน่ อ่ะ สุขภาพคุณพ่ออาเรื่องสุขภาพ เอาสุขภาพทุกคนไปเลยนะ ของชาวราศีพฤษภด้วย ตั้งจิตนะ ซื้อมาที่พี่ สุขภาพให้ระวังเรื่องความเครียดความดัน และรวมทั้ง เกี่ยวกับเรื่องโรคปอด ไซนัสภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจตั้งแต่ปอดขึ้นขึ้นมา ไซนัสภูมิแพ้อะไรทุกอย่างเกิดขึ้นแน่ เตรียมตัว นะครับ เตรียมตัวเลยนะ ชาวราศีพฤษภนะ ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บถ้าคุณพ่อให้ระวังการติดเชื้อก็เกิดขึ้นได้ เกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจทั้งหมด อากาศมันเปลี่ยนด้วยแหละ ช่วงนี้ต่างจังหวัดเขาเริ่มหนาวแล้ว อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสุขภาพร่างกายสำคัญมากนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ไม่มีไม่มีอะไรที่หนักหรอก สุขภาพคุณพ่อจะดีขึ้น มันจะดีขึ้น มันไม่ได้ขึ้นว่าแย่หรืออะไรหรืออะไรเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะอันอื่นก็ไม่ได้ไพ่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเลยนะ อ่ะ เรื่องความรัก ดูซิว่าเป็นยังไงอ่ะสำหรับใครมีคนรักให้นึกถึงหน้าคนรักนะ ดูซิว่าต้นเดือนเนี่ยของชาวราศีพฤษภเนี่ยมันจะติดขัดมันจะดีไหม ใช้คำนี้ ความรักทำไมเป็นแต่ลังเลกันจังเลยช่วงนี้ฮะ ไพ่ขึ้นว่าความลังเลใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะซ้ายหรือจะขวาดีจะเลือกคนนี้ไหมหรือจะเอาคนนี้ดี ใช้คำคำนี้เลย เรื่องความรักช่วงนี้แบบเหมือนกับว่าแบบต้องเลือกอ่ะเออเหมือนหนักใจกังวลใจอึดอัดใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้ทุกข์ใจเหลือเกินความรักไม่ค่อยสู้สู้ดีนะช่วงเนี้ย เหมือนมีความลังเลอะไรบางอย่างบางครั้งคุณมีปัญหากับความรัก คุณกำลังคิดไม่ตกว่าเอ๊ะฉันจะไปต่อแล้วมันจะ work ไหมแล้วมันจะดีไหมใช้คำคำนี้เลยยังไงก็ค่อยๆคิดแล้วกันนะเรื่องความรักนะยังไงก็ใจเย็นๆแล้วกันนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภยังไงก็ติดตามกันได้นะครับช่อง YouTube ช่องส่องทะลุฟ้าดวงสิบสองราศีกับ Dr Thames แล้วก็ ช่องของผมเอง Dr Thames Tarot Card Facebook ไอ จี ช่อง YouTube มีดวงรายสัปดาห์ดวงสิบสองราศีให้ติดตามฟรีๆทุกสัปดาห์เอาไว้เป็นแนวทางใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่ช่องทางต่างๆซึ่งทางทีมงานจะขึ้นไว้ ไลน์ Official นะครับแล้วก็การดูดวงของผมใช้ที่สื่อไม่ใช้วันเดือนปีเกิดเหมือนที่อื่นเลยนะครับจะถามหาใครให้นึกถึงหน้าคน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 นั้นถามหาสถานที่ถามอะไรถามได้หมดไม่ว่าจะงานโปรเจกต์ business หรืออะไรตามหรือคนรักลูกสามีอะไรถามได้หมดเลยแล้วเงินดูดวงผมก็แบ่งเอาไปทำบุญต่อด้วยขอบคุณเจ้ากรรมนายเวรลูกดวงที่เปิดทางให้ในการดูดวงด้วยเช่นกันนะครับยังไงก็ อวยพรแล้วกันนะครับ Merry Christmas and Happy New Year นะขอให้ชาวราศีพฤษภทำอะไรก็เฮงทำอะไรก็ปังแล้วกันนะครับไว้ติดตามกันนะครับผม